อีกไม่กี่วันใช่ไหมฮะ จริงๆ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วล่ะ สิบเจ็ด มกราคมถูกไหมมันเป็นค่ำคืน สิบเจ็ด มกราคมของคนอเมริกันในประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นถ้าว่าคุณก็จะเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอุ้ยคุณเหลือเวลาอีกแค่สามวันนะครับ ที่จะมีโอกาสได้เห็นพิธีสำคัญในการสาบานตนของประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ลำดับที่ สี่สิบหก แต่เป็นการจัดงานครั้งที่ ห้าสิบเก้า นะฮะ ทีนี้อีก สาม วันตรงนี้สำหรับโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยนะครับ ก็คงจะต้องได้เวลาแล้วล่ะครับ ถ้าก็นับถอยหลัง สาม วันแล้วนะฮะเขาบอกเองด้วยว่าเขาจะไม่ร่วมงานนี้นะฮะ และสิ่งที่ผมจะพูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นเป็นประธานาธิบดีที่มีเขาเรียกว่าอะไรฮะ ขอบคุณคุณบัญชามากมากฝ่ายครับนะฮะ เป็นประธานาธิบดีที่มีสถิติทุกอย่างเกิดขึ้นทั้งทางการเมืองสังคมเศรษฐกิจตลาดทุนตลาดหุ้นและสิ่งแวดล้อมต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะ รวมถึงสถิติสุดท้ายสุดท้ายที่จะนำเล่าให้ฟังเนี่ยก็ปรากฏว่า ก่อนที่เขาจะลงจากตำแหน่งและส่งมอบตำแหน่งอย่างเป็นทางการในเวลาอีกเพียงสามวันเท่านั้น ปรากฏว่าก็ยังมีนักโทษประหารชีวิตคนที่ สิบสาม ซึ่งเป็นคนสุดท้ายในยุคประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เกิดขึ้น และนี่เองครับเป็นอีกสถิติหนึ่งที่โอ้ไม่อยากจะจดจำเลยนะฮะ <laughs> ครับคืออะไรทราบไหมฮะ คือกระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มีการเปิดเผยนักโทษในสหรัฐอเมริการายที่ สิบสามโอ้ตัวเลขนี่ก็เป็นตัวเลขที่เขาก็ถือถือทีเดียวนะฮะปรากฏว่านักโทษรายที่ สิบสามเนี่ย ต้องคำตัดสินโทษประหารชีวิต แล้ววันที่จะต้องประหารชีวิตก็เกิดขึ้นในช่วงก่อนที่ทรัมป์จะลงจากตำแหน่งด้วยนะครับก็เลยทำให้เฉพาะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงปัจจุบัน กรกฎาคม หกสาม ถึงมกราคม หกสี่ นะฮะตีซะว่าประมาณ เจ็ด เดือนเนี่ยนะครับมีนักโทษที่ได้รับการตัดสินประหารชีวิตและนำเข้าสู่แดนประหารชีวิตทั้งหมดเนี่ยสิบสาม คน แล้วคนสุดท้าย ก็เป็นคนที่ สิบสาม โอ้โหตัวเลขนี่เหมือนนัดกันมาเลยนะฮะและที่สำคัญก็คือว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ย แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นในช่วงร้อยกว่าปีในช่วงที่กำลังมีการเปลี่ยนผ่านส่งผ่านอำนาจจากประธานาธิบดีที่หมดวาระให้กับประธานาธิบดีคนใหม่ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในช่วงระยะเวลากว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีโอ้โหใครเป็นประธานาธิบดีสหรัฐฟังงี้ก็หนาวดีครับว่ามันเหลือเชื่อจริงๆนะฮะสถิติตรงนั้นคืออะไรทราบไหมฮะท่านผู้ชมครับคืออย่างนี้ครับ นักโทษประหารคนสุดท้าย ในยุคประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับ ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ เขาเหลืออยู่เลยเขาเหลืออายุ อยู่ในตำแหน่งเนี่ยเพียงแค่ประมาณคือสามวันเท่านั้นเองนะฮะก่อนที่จะเข้าสู่พิธีสาบานตนที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ซึ่งผู้ที่ถูก ต้องโทษประหารชีวิตและส่งเข้าแดนประหารชีวิตเนี่ยคือนายดัสตินฮิกอายุ สี่สิบแปด ปี โอ้แล้วเหลือเชื่อครับดัสตินฮิกเนี่ยอายุ สี่สิบแปด ปีโดนโทษประหารเนี่ยนะติดโควิด สิบเก้า ด้วยและถูกตัดสินประหารชีวิตจากคดีอาชญากรรมครับเพราะว่าดัสตินฮิกเนี่ยไปสังหารผู้หญิงสามคนในที่พักผู้ลี้ภัยในรัฐแมริแลนด์สหรัฐอเมริกาเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหก คือ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาแล้วฮะแล้วก็สู้กันทางกฎหมายมาตลอดเนี่ยนะฮะซึ่งฮิกถูกตัดสินประหารชีวิตและเข้าสู่แดนประหารชีวิตโดยวิธีการฉีดยาเข้าเส้นเลือดในร่างกายนะโดยเป็นรายที่สามในสัปดาห์นี้ด้วยที่เรือนจำอินเดียนา นะเรามาดูกันนะครับว่าทำไมมันเป็นสถิติที่เรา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 ต้องเอามาเล่าสู่กันฟัง ก็เพราะอย่างนี้ครับ เรื่องของ การตัดสินประหารชีวิตและและนำตัวนักโทษเข้าสู่แดนประหารชีวิตเนี่ยนะครับ ขั้นตอนต่างๆเนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยแทบจะไม่เคยมีการดำเนินการตัดสินโทษประหารชีวิต ยาวนานถึง สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเลย และถ้าถามว่าถ้าดูในแต่ละยุคของแต่ละประธานาธิบดีทุกสมัยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่านี่ก็เป็นสถิติที่น่ากลัวอีกเหมือนกันนะฮะก็คือว่า ในช่วงระยะเวลามากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับไม่เคยมียุคไหนที่มีการประหารชีวิตนักโทษมากที่สุดเหมือนกับยุคที่เกิดขึ้นในยุคประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ <laughs> ทำได้ยินสถิติอย่างนี้ผมว่าก็นอนไม่หลับอยู่เหมือนกันเนี่ยนะฮะโอ้ในยุคร้อยในยุคร้อยยี่สิบปีผ่านมาไม่เคยมีการประหารชีวิตมากที่สุดเท่ากับในยุคประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ สิ่งที่มองต่อไปนี่นะครับ มันก็เป็นเรื่องที่บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเราก็ต้องถอยกลับไปดูครับว่าศูนย์ข้อมูลการตัดสินประหารชีวิตหรือว่า ดี พี ไอ ซี ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเปิดเผยไว้อย่างนี้ครับว่าในยุคอดีตประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ยี่สิบสอง กูแกก็จากไปนานแล้วนะฮะคนที่ยี่สิบสองเนี่ยแกดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในยุคปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า แล้วคนเดียวกันเนี่ยดำรงตำแหน่งในวาระที่สองในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คือเขาไม่ได้ดำรงประธานาธิบดีสอง สองวาระติดต่อกันนะเว้นไปวาระหนึ่งเนี่ยนะครับคนคนนี้คือนายสตีเฟนโกลเวอร์คลิฟแลนด์เป็นอดีตประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ยี่สิบสองและคนที่และคนที่ยี่สิบสี่ในช่วงระยะเวลาที่ห่างกันเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าคนเนี้ยนะฮะเนี่ยเป็นคนเดียวในในสหรัฐอเมริกาที่ดำรงตำแหน่งสองสมัยแต่วาระไม่ต่อกัน และก็เป็นยุคประธานาธิบดียุคสุดท้าย ที่ไม่มีการนำตัวนักโทษประหารชีวิตไปดำเนินการประหารชีวิตในช่วงส่งต่อการบริหารประเทศให้กับประธานาธิบดีคนใหม่ นี่แหละครับทำไมมันถึงในช่วงเวลากว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีที่ไม่เคยเจอเรื่องนี้ ปรากฏว่าเช็คอีก ปีสุดท้ายที่มีการประหารนักโทษต้องโทษประหารชีวิตในสหรัฐอเมริกาที่มีจำนวนตัวเลขสองหลักคือปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก นะฮะ โอ้ครับนี่แหละครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่ามันยังเหลือนักโทษที่ต้องเข้าสู่แดนประหารแดนประหารอีกห้าสิบคนในสหรัฐอเมริกาซึ่งก็มีการประเมินครับว่าอีกห้าสิบคนเนี่ยจะโชคดีจะไม่ถูกตัดจะไม่ถูกนำเข้าสู่แดนประหาร แม้อาจจะได้รับโทษประหารเหมือนกัน เหตุผลเพราะอะไรทราบไหมฮะ ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนนั้นเป็นคนที่ต่อต้านและไม่เห็นด้วยกับการใช้โทษประหารสูงสุด ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเลยนะครับดังนั้นแล้วนี่จึงเป็นอีกหนึ่งสถิติหนึ่งของการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเหลือเวลาเพียงสามวันที่เขากำลังจะจากไปนั้น ก็คงจะต้องนี่แหละครับ <laughs> มีอีกหนึ่งสถิติที่ไม่สู้ดีนักนะฮะแต่ก็นั่นแหละครับถ้าจะว่าด้วยตามหลักของกฎหมาย by rules of law แล้วเนี่ยนะฮะก็ถือว่าใครทำผิดก็ย่อมได้รับการลงโทษตามกระบวนการ ความรุนแรงของโทษและผลของการลงโทษที่เกิดขึ้นนะครับนะฮะ